ทุกคนรู้ไหมครับว่าภาคตะวันออกของเมืองไทยเรานั้น มีสถานที่หลากหลาย เรียกได้ว่ามหัศจรรย์และสวยงามที่มาพร้อมกับสตอรี่อีกมากมาย ทริปหน้าฝนแบบนี้ ขอพาไปยังดินแดนแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก ที่เราสามารถเที่ยวได้แบบครบเลย ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติสวยแปลกตาสุดอันซีน และสถานที่สวยๆให้เราได้พักผ่อน และเบื้องหลังความเป็นมาของศาสนสถาน ศิลปะของโบราณ ที่เรียกได้ว่าอลังการงานสร้าง ถึงจะเป็นเมืองรอง แต่อยากให้ลองมากันสักครั้ง EP นี้ปิดเทอมแล้วเที่ยวกันยาว 3 วัน 2 คืนกับที่นี่จังหวัดสระแก้ว
สวัสดียามเช้าครับทุกคนแหมอากาศสดชื่นสดชื่นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วกันครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็มาแวะพักเติมไฟฟ้ากันก่อนนะครับผมที่ปั๊ม PT แบบนี้เลย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปที่น้ำตกปางสีดาครับผมที่บอกเลยว่าสวยงามมากจะสวยขนาดไหน ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ
ครับไปไหนครับพี่
จ่ายตังค่าอุทยานเมื่อกี้ครับ
มากี่คนครับ
4 คนครับ
ผู้ใหญ่4คนเลยเนาะ
ครับ
คนละ40 บาทครับค่ารถ30
ครับ
4คนก็190 บาทครับผม
โอเคครับผม
เดี๋ยวรอรับบัตร
เขาบอกว่ารถจักรยานไม่เสียค่าบริการนะ แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าใครจะปั่นจักรยานเข้ามา
ปั่นจักรยานหมายว่าไม่เสียตังค์แต่ว่าคนน่ะ ที่ขี่มาด้วยเสียตังค์
<laughs> อ๋อ
ก็หมายความว่าจักรยานไม่เสียอยู่แล้วแต่ว่าคนที่มาเนี่ย40
เข้าใจพี่
บาท
โหแต่มันมีคนปั่นจักรยานมาด้วยเหรอครับ จากข้างนอกมาเลยเหรอ
ก็ปั่นมาเที่ยวมาอะไร
จริงเหรอพี่
จริงครับมาเรื่อยๆช่วงวันหยุดก็จะมาเยอะอยู่ครับช่วงแต่เช้าออกกำลังกาย
โห เรา ทำกันสักรอบไหมเกาะล้อพาเที่ยว ปั่นจักรยานเฮ้ย <laughs> สายหน้าเลยเหรอ <laughs> ขอบคุณครับ นี่ได้บัตรแล้วนะทุกคน
อุทยานแห่งชาติปางสีดาเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่ามรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ มรดกโลกทางธรรมชาติแห่งที่2ของประเทศไทย อุทยานแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ 527,500 ไร่ ครอบคลุมอำเภอวัฒนานคร อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว และอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 41 เมื่อปีพุทธศักราช 2525 เป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนที่เต็มไปด้วยธรรมชาติบนผืนป่า ซึ่งเป็นที่ของสัตว์ป่าหลายชนิด ภายใต้อุทยานยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอยู่มากมาย ซึ่งผมมาเที่ยวในวันนี้ทุกคนก็คือน้ำตกปางสีดา เป็นน้ำตกที่ทิ้งตัวจากหน้าผาสูง 8 เมตร เบื้องล่างมีแอ่งน้ำกว้างขวาง บรรยากาศร่มรื่น และจะมีน้ำมากในช่วงฤดูฝนที่ผมมาพอดีแบบนี้เลยครับ
นี่ครับทุกคน น้ำตกลงมาแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำอีกทีหนึ่งผมว่าข้างล่างเนี่ยคือเล่นน้ำได้แบบสนุกสนุกเลย แล้วบนนี้เนี่ยก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับ คือตรงนี้เนี่ยคือในส่วนของตัวอุทยานเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวครบครันนะผมว่า เพราะว่ามีลานจอดรถให้มีห้องน้ำให้ แล้วก็ใครจะมาปิกนิกแคมปิ้งเนี่ยก็สามารถมาได้นะครับในบริเวณนี้ แล้วก็มาเล่นน้ำสนุกสนุกก็ได้ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราลงไปในส่วนของน้ำตกข้างล่างกันครับ ไปกัน
น้ำตกปางสีดาแห่งนี้เกิดจากแหล่งรองรับน้ำฝนที่เป็นต้นกำเนิดของคลองผักขมไหลกัดเซาะหน้าผาหินกรวดมนและหินทรายที่มีรอยแยกชั้นหินในแนวดิ่งก่อให้เกิดน้ำตกปางสีดาและลำน้ำสายนี้ก็จะไหลไปสู่คลองน้ำเขียวคลองท่ากระบากคลองพระปงสู่แม่น้ำบางปะกงซึ่งประชาชนชาวสระแก้วได้ประโยชน์ในเชิงของการเกษตร และนี่คือเส้นทางที่เราต้องขับรถไปดูผีเสื้อกันต่ออยู่ในอุทยานปางสีดานี่แหละครับไม่ไกลจากน้ำตกมากประมาณ500เมตรเวลาขับรถมาเนี่ยชมผีเสื้อก็ระวังไปเหยียบเจ้าผีเสื้อกันด้วยนะครับ
นี่ไงทุกคนก็มาถึงบริเวณโป่งผีเสื้อนะครับผมซึ่งที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาเนี่ยมีผีเสื้อเยอะมากกว่า 500 ชนิดเลยนะครับผมนี่อย่างที่ทุกคนเห็นเลยตรงนี้เนี่ยคือเราเพิ่งเข้ามาในบริเวณที่มีผีเสื้อนะครับคือเราสามารถมาถ่ายรูปสวยๆได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางไปต่ออีกนะครับผมก็คือสามารถเดินไปหรือว่าขับรถไปก็ได้นะครับระหว่างทางเนี่ยก็จะมีผีเสื้อเหมือนกัน ซึ่งที่นี่เนี่ยสายพันธุ์ที่โดดเด่นมากๆเลยเนี่ยก็คือสายพันธุ์ลายซิกแซกทุกคนเป็นสายพันธุ์ที่หายากแล้วก็โดดเด่นมากๆ คือบางคนเนี่ยมารอกัน 4-5 วันเนี่ยยังหาไม่เจอเลย แต่ว่าที่นี่เนี่ยยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้พบหรือเปล่านะฮะ ขนาดบางคนเนี่ยเขารอกันเป็นวันยังไม่ได้ แต่ว่าลองมาดูก่อนละกัน มันคือลายที่ต้องมาที่นี่เท่านั้นถึงจะได้เห็นนะครับผมนี่มาถ่ายรูปกับผีเสื้อกันได้แบบนี้เลย
สำหรับช่วงเวลาที่ได้เห็นผีเสื้อบินมาอวดโฉมเป็นจำนวนมากคือในช่วงสายประมาณ 9 โมงถึง 11 โมงและช่วงเย็นประมาณบ่าย 2 ถึง 5 โมงหรือในวันที่ฟ้าเปิดมีแสงแดดแต่หากใครเนี่ยไปช่วงเช้าๆก็จะได้เห็นกับผีเสื้อที่เกาะนิ่งบนใบไม้ใบหญ้าทั้งนี้อุทยานแห่งชาติปางสีดาสามารถดูผีเสื้อได้ทั้งปีโดยช่วงที่จะพบเห็นผีเสื้อเป็นจำนวนมากก็คือช่วงปลายฤดูร้อนไปจนถึงช่วงกลางฤดูฝนของทุกปี ถ้าเป็นช่วงเดือนเนี่ยก็ประมาณเดือนเมษายนถึงสิงหาคมนะครับ เที่ยวชมผีเสื้อกันไปแล้วกับน้ำตกปางสีดาเนี่ยก็ถือว่าสวยนะ เดี๋ยวที่ต่อไปผมจะพาทุกคนไปนั่งฮีลใจกับธรรมชาติที่สวยงามไม่แพ้กันเลยกับที่นี่อ่างเก็บน้ำท่ากระบาก
จากที่เราได้ชมความสวยงามของผีเสื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะพาทุกคนไปที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากกันทุกคน เพราะว่าเขาขึ้นชื่อเลยว่าสวยงามมากในโซเชียลเนี่ยเขาพูดกันแล้วก็ไปถ่ายรูปกันเพียบเลยนี่เราก็ตามไปพิสูจน์กันซะหน่อย
อ่างเก็บน้ำท่ากระบากตั้งอยู่ที่ตำบลท่าแยกอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว เป็นเขื่อนดินที่มีความสูงเกือบ 18 เมตร ยาวเกือบ 720 เมตร สร้างขึ้นจากโครงพระราชทานที่ต้องการปรับปรุงระบบชลประทานในพื้นที่ราบเชิงเขา โดยพื้นที่บริเวณรอบๆ ก็จะปลูกต้นไม้พันธุ์ต่างๆไว้ เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจสำหรับสายท่องเที่ยวทุกคนเลยครับ ที่นี่คือสวยจริงๆเลยนะ อ่างเก็บน้ำท่ากระบาก ถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ใครมาเที่ยวแล้วจะต้องติดใจแน่นอน แล้วเขาก็ยังมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเล่นน้ำไปนั่งชิลตรงซุ้มริมน้ำชมวิวสวยๆของภูเขาและอ่างเก็บน้ำก็ได้ และสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปก็เหมาะมากๆเลยครับผมมาแชร์กันได้เลย ขับรถเที่ยวกันทั้งวันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเข้าที่พักกันนะครับผมกับ Hey Sunday Home จะได้พักผ่อนนอนเตียงนุ่มๆ สบายๆแน่นอน
ตอนนี้ทุกคนเราก็ถึงที่พักของเราในค่ำคืนนี้แล้วนะครับ กับ Hey Sunday Home นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นที่พักที่แบบดูดิ สไตล์ญี่ปุ่นสุดๆนะครับมินิมอลมากเดี๋ยวไปดูในห้องพักกันนี่ ตามมาเลย ที่นี่นะครับเขาก็มีห้องพักให้เลือก 2 แบบ ก็จะเป็นห้องพักราคาเดียวกันเลยอยู่ที่ 700 บาทนะครับจะได้เตียงใหญ่ขนาด 6 ฟุตแบบนี้เลย หรือถ้าใครเนี่ยจะมากับเพื่อนก็จะมีเตียงคู่ให้ด้วยเป็นเตียงขนาด 3.5 ฟุตที่นี่ก็มีครับผมก็เลือกเอาตามสะดวกเลยห้องพักเนี่ยดีสะอาดมาก ในส่วนของบริการอื่นๆ ที่นี่เนี่ยเขาก็มีมื้อเช้าให้บริการ มีขนมปังปิ้ง ชา กาแฟซาลาเปา ให้เราได้ทานกันเลยนะครับผม ในส่วนของที่พักเนี่ยก็อยู่ติดกับถนนใหญ่เส้นตัดใหม่เลี่ยงเมืองนะครับอรัญประเทศ ใกล้ด่านปอยเปตแล้วก็ตลาดโรงเกลือเพียง 5 นาที เดินทางเข้าตัวเมืองอรัญประเทศเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น แนะนำเลยครับผม ใครที่มาสระแก้วทั้งทีเนี่ยต้องมาพักที่นี่ให้ได้กับ Hey Sunday Home
You know that I do Tell me, do you remember?
วันนี้ก็เต็มอิ่มมากๆเลยนะครับผมกับการท่องเที่ยวสระแก้ววันแรกของพวกเรา และเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อยู่ที่สระแก้วเหมือนเดิม บอกเลยว่าสนุกสุดๆเลยทุกคน สุดเกินคำจะบรรยายนะจ๊ะ